อีกเรื่องหนึ่งกับได้ข่าวว่าคุณแม่ไม่สบายช่วงนี้เป็นไงบ้าง
อีกเรื่องหนึ่ง อ่า
อือหืออืม
ครับก็เอ่อ วันนี้แล้วก็เมื่อวานครับก็คุณแม่ก็อยู่ที่ ไอ ซี ยู ครับผม
อือหือ
คุณแม่เป็นยังไงบ้างทีเกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่ที่คุณแม่แข็งแรงดี
ครับก็คุณแม่คุณแม่เพิ่งกลับมาจากเที่ยวที่ออสเตรเลียครับผมแล้วก็
ค่ะ
เอ่อหลังจากนั้นสองวันอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็เริ่มมีอาการแบบว่าป่วยเป็นเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว ก็เลยไป admit ที่โรงพยาบาลกรุงเทพตรงเนี้ยครับผมแล้วก็
อ่าอ่า
เหมือนอาการก็ทรุดลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เพิ่งย้ายเข้า ไอ ซี ยู ไปไปเมื่อวานตอนเย็นเย็น
คุณหมอได้คุณ
ประมาณ
เขาแจ้งว่ายังไง
คุณหมอได้แจ้งอาการคุณแม่ยังไงที
ก็จริงๆคุณแม่เหมือนเหมือนเหมือนจะเข้าข่ายเป็นพวกโรค เอส แอล อี อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอืม
อาร์ เอส แอล อี คุณหมอได้บอกอะไรบ้างมีขั้นตอนการรักษาหรือว่าอาการของคุณแม่ขณะนี้
ก็ตอนนี้ตอนนี้ยังอยู่ใน
มากน้อยขนาดไหน
ไอ ซี ยู แล้วก็ก็ยังไม่ไม่ค่อยได้สติครับผมก็ก็ก่อนมางานนี้พี่ก็เพิ่งไปฟังประชุมจากหมอเสร็จเพราะว่าในเคสที่มันเป็นเคส
อ่า
วิกฤตอะไรเงี้ยก็ต้องมีการประชุมกันกับทีมแพทย์หลายคนเลยครับผมแล้วก็ มาที่นี่ครับ
พี่ยังเป็นห่วงอะไรคุณมากที่สุดตอนนี้ที่หนักใจมากที่สุดสำหรับอาการของคุณแม่พี่
อืม
ก็ที่จริงก็ เป็นห่วงครับเป็นห่วงมากๆแล้วก็ ก็อยากให้อยากให้คุณแม่ หายไวๆมากกว่า
จากการที่คุยกับทีมแพทย์ทีมคุณหมอที่คุณหมอให้ทาง เบาใจกับพี่มากน้อยขนาดไหน
คือพี่ว่าทุกๆฝ่ายก็พยายามจะจะทำทำให้ดีที่สุดแหละครับผมแล้วก็ พี่ก็เชื่อว่าคุณแม่จะน่าจะหายแล้วก็อาการดีขึ้นครับ
อืมตอนนี้คือเอาจริงอาการคุณแม่แบบเขารับรู้ไหมคะ
อะไรนะครับ
เหมือนรับรู้ไหมแบบ
ที่จริงก็ไม่ คือเหมือนที่จริงเขาเขามีสติอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าจริงๆมันมีอาการที่
ค่ะ
อักเสบขึ้นไปที่สมองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เขาไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เหมือนเราพูดไปอะไรเงี้ยเขาก็จะ
ค่ะ อืม
เขาก็จะยิ้มให้หรือว่าเขาก็เขาก็จะพยักหน้าได้อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืมตอนนี้ก็คือต้องรอเหมือนปรึกษากับคุณหมอวันต่อวันใช่ไหมคะ
อ่า
ครับก็จริงๆหลายชั่วโมงเลยครับพี่ก็พยายามจะจะเช็คเขาแล้วก็พยายามจะไปอยู่กับเขาให้ได้มากที่สุด
ทีมทีมแพทย์บอกอะไรกับพี่บ้างอะลูกว่าเอ้ยมีโอกาสดูในเรื่องของการดูแลการคุณแม่จะเป็นยังไงบ้าง
ก็ ที่จริงมันมันก็ยังตอบไม่ได้ครับว่าว่าสุดท้ายแล้วมันจะสรุปว่ามันมันมันจะเป็นยังไงแล้วก็จะจะอาการจะดีขึ้นไหมหรือจะ ไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมพี่ก็ก็รอคำตอบจากทางทางคุณหมออยู่ครับแต่พี่ก็เขาก็ทำดีที่สุดแล้วครับก็ทำการตรวจอะไรหลายๆอย่างไว้ไว้เยอะมากๆแล้วเหมือนกันครับผม
เชื่อว่าคุณหมอเต็มที่เนาะ
เชื่อครับเชื่อว่าคุณหมอเต็มที่มากๆแล้ว
อืมอืมโอเค
โอเคนะ
นี่ตอนนี้
สู้ๆนะลูกสู้ๆนะพี่พี่สู้ๆนะลูกกำลังใจให้นะ
เป็นกำลังใจนะลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ